เรื่องเล่าเกี่ยวกับอาถรรพ์วังเพชรบูรณ์เป็นหนึ่งในตำนานที่ได้รับความสนใจอย่างมากในประวัติศาสตร์ไทย โดยเฉพาะเมื่อพื้นที่ดังกล่าวกลายเป็นที่ตั้งของห้างสรรพสินค้าดังในปัจจุบัน เรื่องราวนี้ผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์ความเชื่อและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง วังเพชรบูรณ์นั้นตั้งอยู่บริเวณแยกราชประสงค์ในกรุงเทพมหานคร เดิมเป็นพื้นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า พระองค์ทรงเป็นเจ้าฟ้าชั้นสูงที่มีความสามารถหลากหลาย ทั้งทางด้านทหาร การศึกษา และการบริหารราชการ มีเรื่องเล่าว่าสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก ทรงหวงแหนวังเพชรบูรณ์อย่างมาก และไม่ต้องการให้ผู้อื่นที่ไม่ใช่ลูกหลานของพระองค์เข้ามาครอบครองพื้นดินผืนนี้ จึงมีการสาปแช่งไว้ว่า หากผู้ใดที่ครอบครองไม่ใช่ลูกหลาน ก็ขอให้ประสบความวิบัติ แต่หากนำที่ดินแปลงหนึ่งที่รังสิตไปสร้างศาลเจ้าพ่อเสือ ก็จะยกเว้นไม่ต้องต้องคำสาป บางก็เล่าว่าเมื่อมีการก่อสร้างศูนย์การค้าในบริเวณวังเพชรบูรณ์ได้มีการรื้อถอนกุฏซึ่งเป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เคยใช้สำหรับปฏิบัติภาวนา การรื้อถอนนี้ถูกมองว่าเป็นการลบหลู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเชื่อว่าเป็นต้นเหตุของอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้ หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่วังเพชรบูรณ์ถูกเชื่อมโยงจากอาถรรพ์ดังกล่าวเช่น ไฟไหม้เซ็นทรัลเวิลด์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งบางคนเชื่อว่าเป็นผลจากการคำสาปของวังเพชรบูรณ์ ความล้มเหลวของธุรกิจในพื้นที่ ก่อนหน้าที่จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์พื้นที่นี้เคยมีห้างไทยไดมารูซึ่งประสบปัญหาทางธุรกิจและต้องปิดตัวลง บางคนเชื่อว่าเป็นผลจากอาถรรพ์ของวังเพชรบูรณ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยบางท่านกล่าวว่า บริเวณแยกราชประสงค์เป็นจุดที่มีพลังงานไม่ดี เนื่องจากเป็นแยกและเคยเป็นคลองมาก่อน ซึ่งเชื่อว่าเป็นที่อยู่อาศัยของวิญญาณชั่วร้าย การตั้งศาลพระพรหมที่โรงแรมเอราวัณในบริเวณใกล้เคียงก็เป็นหนึ่งในวิธีแก้ไขฮวงจุ้ยของพื้นที่ที่ตรงนี้ และเพื่อแก้ปัญหาอาถรรพ์และเสริมความเป็นสิริมงคล มีการสร้างศาลพระตรีมูรติขึ้นในบริเวณนี้ พระตรีมูรติเป็นเทพเจ้าที่รวมพลังงานของพระพรหม พระนารายณ์และพระอิศวร เชื่อกันว่าทรงมีอำนาจในการปกป้องและประทานพร การสักการะพระตรีมูรติในคืนวันพฤหัสเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีกลายเป็นธรรมเนียมที่ได้รับความนิยมโดยเฉพาะในหมู่ผู้ที่ต้องการขอพรเรื่องความรัก เรื่องเล่าเกี่ยวกับอาถรรพ์วังเพชรบูรณ์เป็นส่วนหนึ่งของตำนานเมืองที่สะท้อนถึงความเชื่อและประวัติศาสตร์ของพื้นที่ แม้จะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยัน แต่ก็เป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจและเล่าขานกันมาอย่างต่อเนื่อง